ถ้าถามว่าแบบอะไรที่ทำให้มันเป็น key success อะ
ครับ
จริงๆ key success ของมันมีหลายตัวเนาะค่ะหลายองค์ประกอบในวันที่โหวงการมันสั่นสะเทือนมากแต่โคตรครูยังยืนหนึ่งอยู่ได้อะมันมาจากอะไรอะเพราะอะไร
ครับ ผมว่าหนึ่งเลยคือความสนุกครับ
อืม
คือเราเอาความสนุกเป็นที่ตั้งแล้วเราค่อยเอาสิ่งต่างๆมาหลอมรวมให้มันเป็นโคตรครู
อืม
สองคือจริงใจครับ
อืม
คือผมไม่ใช่แค่จริงใจกับคนดูคือกับคนดูเราจริงใจอยู่แล้วเวลาจะขายอะไรหรือทำนู่นทำนี่เราพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ย เราขายสิ่งนี้อยู่อ่ะเฮ้ยแกแบบถ้าแกรักแก
อืม
support กันอ่ะไม่ใช่แก support เราก็ต้อง support ลูกค้าที่
มา support เราอีกทีนะ
มา support เราด้วยรวมไปถึงทั้งคนดูทั้ง audience ของเราแล้วก็เพื่อนๆผมจะไม่ชอบเอาเปรียบ
อืม
เพื่อนที่ทำงานด้วยกัน
อืม
คือถ้าดีลผ่านโคตรคูลเนี่ยผมจะพยายามบอกน้องๆทุกคนในทีมว่า ต้อง best deal
อืม
ทั้งเราและทั้งคนที่เราไปจัดการคุยด้วยดีลไหนที่เราดีลมาตั้งแต่แรกก็ต้องเป็นดีลแบบนั้น
ค่ะ
เสมอจะไม่เอาเปรียบกัน
รักษาคำพูด
ไม่ใช่แบบวันนี้แบบโหทำไปได้10บาทแบ่งกันแต่พอวันนึงแบบเฮ้ย เริ่มรวยเริ่มงานเริ่มเยอะจาก10บาทเหลือจ่าย8บาทได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จะไม่ทำผมรู้สึกว่ามัน
อา
ไม่น่ารัก
อา
ใช่ครับมันก็เลยเป็น key success ให้มันเติบโต
ค่ะ
แบบแข็งแรงแล้วก็ในความโชคดีคือพอมันเป็นแบบนี้ครับครูเงาะ เราอยากทำงานกับใครอ่ะคนก็อยากทำงานกับเรา เพราะว่าเราจริงใจแล้วก็เราก็แสดงออกชัดเจนว่าเรา
อืม อืม ค่ะ
ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา